สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้าkwangสาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วนะคะ สูตรเมนูง่ายๆทำกินเองที่บ้านนะคะสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ หาวัสดุอุปกรณ์ที่มาทดแทนกันได้ง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ป้าkwangมีเมนูเด็ดมากๆเลยค่ะมาฝากกันนะคะ เป็นเมนูผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ดอง ผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ดองหรือว่าเรียกว่าหน่อไม้ส้มก็ได้นะคะ โอ้โห จัดจ้านมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ป้าkwangมีเข่ามาดาค่ะ เดี๋ยวมากินกับข้าวร้อนๆเนาะค่ะเนาะ เห็นชัดไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย กบของป้าkwangนะคะ เป็นกบตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ขาต้อยเลยค่ะ เป็นตอนๆ แต่ว่าป้าkwangไม่ได้ซับแบบละเอียดนะคะป้าkwangใช้วิธีการซับแบบเป็นตอนๆนะคะ ตอนไข่ตอนมันแบบนี้อะค่ะ ก็จะมีกระดูกติดเนื้อเนาะค่ะเนาะ แทะนะคะนะ โอ้โห เดี๋ยวป้าkwangจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติผัดเผ็ดกบของป้าkwangจานนี้ รสชาติจะออกยังไงบ้างนะคะ ผัดเผ็ดนี่ต้องนักเครื่องแกงเยอะๆนะคะ เพื่อนๆถึงจะแซ่บเนาะค่ะเนาะ อื้อหือป้าkwangก็ใส่ทั้งพริกเอ่อพริกเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องแกงโคราชดาค่ะ โอ้ยเนาะกลิ่นหอมมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าหอม หอมกระชายค่ะ หอมกระชายแล้วก็หอมมะกรูดเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวป้าkwangจะมาชิมก่อนนะคะ อืม อือหือ อือหือ อืม เสียงกระดูกกบๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อือหือ โอ้ หน่อไม้ส้ม อู้สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ อือหือ อืม อื้อหือ รสชาตินะคะ คนที่ไม่เคยได้ได้ทำผัดเผ็ดจะได้รู้นะคะ ว่ารสชาติผัดเผ็ดจะประมาณไหนเนาะค่ะ รสชาติจะออกแบบเค็มๆนะคะ เพื่อนๆ เค็มปลาแรมปลาแรมเค็มนิดนึงนะคะ และที่สำคัญคือเผ็ดมากๆค่ะ เผ็ดจริงๆ หอมกระชาย หอมกะเพรานะคะ แล้วก็ จะได้รสชาติความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มค่ะ ส่วนเนื้อกบก็จะแบบ นุ่มละมุนในปากนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศเยอะๆนะคะ สุดยอด เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสูตรกันนะคะ เชิญจ้า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบสำหรับการทำ เมนูผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ดองนะคะ นี่จะเป็นกบนะคะที่ ส่งออกต่างประเทศนะคะ ป้าkwangไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงมีแค่ครึ่งตัวนะคะ ช่วงขาช่วงน่องเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยโต้ยเลยจ้ะ อ่ะสามตัวนี่นะคะ ตัวใหญ่ๆเนาะ อ๋อแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ดสูตรนี่เป็นของสูตรโคราชนะคะ มีพริกแกง กระเทียมกระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือเด้อค่ะเด้อถ้าเป็นสูตรของโคราชนะคะ ใช่พริกแกงของอะไรก็ได้ค่ะอ่าแล้วก็จะมีพริกสดนะคะ หั่นเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็มีกระชายนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันของเมนูด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสภูเขาทอง แล้วก็จะมีน้ำปลา มีผงชูรส ใครไม่ทานผงชูรสก็ ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำมันพืช อ่า แล้วก็มีกะเพราค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้ส้มนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาซับกบก่อนนะคะ ให้เขาเป็นตอนๆชิ้นๆเนาะ โอ้โห สองขาโต้ยนะคะ ป้าkwangจะหั่นแบบ แบบที่เขาเป็นตอนๆนะคะ คือจะไม่ซับจ้ะเพื่อนๆ คืออยากได้แบบเป็นตอนๆเนาะ นี่ซับแบบนี้เลยค่ะ อืม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ผัดกบกระทะแตกของป้าkwangนะคะ กระทะแตกเพราะว่าเขารสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ อ่า รอให้กระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ค่อนข้างไปทางร้อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชจ้า นี่ เดี๋ยวน้ำมันพืชร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงค่ะ พอกระทะร้อนได้ที่นะคะ เราใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ใครอยากเผ็ดเยอะๆ ใส่เครื่องแกงเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ผัดจนกว่าเครื่องแกงของเราจะมีกลิ่นฉุน เตะจมูกเลยนะคะ เครื่องแกงของเราเนี่ยเขาจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ ซึ่งจะดับกลิ่นคาวของกบได้ดีเลยค่ะ ผัดให้เขาเอ่อ กลิ่นแรงออกมาเลยค่ะ นะ อ่า อืม เริ่มแล้วค่ะ เริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ อ้าว อ่า ต่อไปนะคะ โอ้โห กลิ่นฉุนมาก อ่า เราใส่กบลงไปเลยค่ะ อุ้ย กลิ่นแรงเหลือเกิน อ่ะ ใส่กบลงไปนะคะ เปิดไฟแรงเนาะค่ะ ผัดให้เข้าเข้ากัน ผัดจนกว่ากบของเราจะสุกนะคะ ผัด นั่น เห็นไหม ฉุน <laughs> กระทะแตกจริงๆจ้ะพี่น้อง มันฉุนค่ะ โอ้ย ผัด ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ อ่า ตอนนี้กบของเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเราก็ใส่ อ่า หน่อไม้ส้มลงไปเลยนะคะ หน่อไม้ส้มเนี่ยนะ รสชาติเขาจะเปรี้ยวๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่มะนาวหรือว่ามะขามนะคะ ไม่ต้องใส่เลยเนาะ เพราะว่าเขาเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะค่ะ หน่อไม้ส้มเนาะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ นี่ โอ้โห อ่ะ ต่อไปเราจะมาทำการปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็ใส่ซอสหอย ซอสหอยใส่เยอะๆยิ่งดีนะคะ อร่อย อ้าว ใส่ซอสภูเขาทองสักหน่อยนึงค่ะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมเนาะ ใส่น้ำปลา อ่า แล้วก็จะใส่ผงชูรสนะคะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลไม่ต้องนะคะ อ่า คนค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาใส่น้ำเปล่าสักหน่อยนะคะ เขาจะได้แบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าkwangจะทำการปิดฝาไว้ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ หน่อไม้ส้มเขาจะได้สุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสกันอีกทีค่ะ อ่า ห้านาทีนะคะ ทิ้งไว้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะคะ ว่ารสชาติเขาพอดีหรือยังเนาะค่ะเนาะ อืม ใครอยากจะพัดแห้งๆก็ได้นะคะ ของป้าkwangนี่จะมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึง เดี๋ยวชิมรสก่อนค่ะ อืม ขาดน้ำปลาค่ะ ว้าว เข้มข้นมากค่ะเพื่อนๆ พริกแกงเผ็ดมากเลยค่ะ พริกแกงโคราชเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการใส่กระชาย พริกนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เพราะว่ากระทะยังมีความร้อนอยู่นะคะนะ คนค่ะ ให้เข้าเข้ากัน อื้อหือ เดี๋ยว เดี๋ยวกะเพราของเราเขาก็จะสลดนะคะ เขาก็จะเฉาสลดไปเองค่ะ มันยังมีความร้อนอยู่เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานเสิร์ฟ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ควันหุยหุยเลยค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ตอนกบนะคะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะเพื่อนๆ ป้าkwangซับตอนใหญ่หน่อยนะคะ เขาก็จะเป็นตอนไข่ตอนมันนะคะ มีกระดูกติดเนื้อด้วยเนาะ อ๋อ มีการแทะกระดูกด้วยนะคะ นี่ ขาวโอะโยะ อ๋อ แล้วก็จะมีพริกเนาะค่ะเนาะ ผสมผสานนะคะ มีทั้งพริกแกงแล้วก็พริกสดที่หั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ โอ้โห รสชาติของเขานะคะ คือจะจัดจ้านมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า อื้อหือ ว้าว มาค่ะ ตักข้าวร้อนๆมาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าkwangก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากถูกใจวิธีทำ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าkwangด้วยนะคะ ป้าkwangจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของป้าkwang สำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีจ้า
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I